ลักษณะนิ้วก้อยของคุณเรียกว่า ดาวพุธ ซึ่งเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของการสื่อสาร การพบปะผู้คนมากหน้าหลายตา คุณจะมีพรสวรรค์ในการปฏิสัมพันธ์และการสื่อสารทางสังคม เป็นผู้ที่มีไหวพริบมีความสามารถในการปรับตัว และเชื่อมสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างง่ายดาย คุณจะมีความสามารถเข้ากับสังคมใหม่ๆได้ดีคุณจะมีเพื่อนบ้านมากมายลักษณะนิ้วก้อยของคุณบ่งบอกถึงลักษณะของคนที่มีจิตใจดีมีน้ำใจ ผู้คนรอบข้างมักแสดงความรักและความเป็นมิตรต่อคุณอยู่เสมอ คุณเป็นผู้ที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูง และจะไม่มีปัญหาในการสื่อสารอารมณ์ของตัวเองเลย นอกจากนี้คุณยังไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับการสนทนาที่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง คุณมีแนวโน้มที่จะชอบรักษาบรรยากาศแห่งความปรองดองและความสามัคคี ลักษณะสัดส่วนของนิ้วหัวแม่มือสามารถบอกได้ว่าคุณเป็นคนที่ชอบวางแผนในการดำเนินชีวิต ลักษณะบุคลิกของคุณจะเป็นคนนิ่งๆและเป็นคนที่มีหลักการมีเหตุผลมากมาย คุณจะเป็นนักคิดนักวางแผนก่อนที่จะลงมือทำอะไร คุณจะมีวิธีการที่เฉพาะเจาะจงหรือมีเทคนิคใหม่ๆเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายได้อย่างน่าประหลาดใจ นอกจากนั้นแล้วคุณเป็นนักกิจกรรมมีการทำกิจกรรมใดๆคุณมักจะเข้าร่วมเสมอๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะไม่ใช้อารมณ์เป็นใหญ่ด้วยเหตุที่คุณมักจะคิดแผนการไว้สำหรับเหตุการณ์ข้างหน้าอยู่เสมอดังนั้นคุณจึงสามารถทำสิ่งใดๆได้สำเร็จทันเวลาและทันต่อเหตุการณ์ รวมทั้งสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้แบบมีขั้นตอนจนสำเร็จ ด้านความรักด้วยบุคลิกของคุณอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้บ้าง เนื่องจากคุณเป็นคนที่ชอบคิดหรือชอบวางแผนจนบางครั้งจัดอยู่ในประเภทคิดเผื่อมากจนเกินไป และการมีกรอบระเบียบเยอะแยะเกินไป อาจมีส่วนทำอารมณ์ความรักที่เป็นไปอย่างอึดอัดได้ในบางครั้ง สุดท้ายอาจจะจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวได้ ลักษณะนิ้วมือในกลุ่มนี้มีอัตราส่วนนิ้วเรียกว่า แกมมา ซึ่งมีลักษณะนิ้วดังนี้คือนิ้วกลางยาวกว่าทั้งนิ้วนางและนิ้วชี้ และนิ้วหัวแม่มือที่ยาวกว่านิ้วก้อย รูปแบบนิ้วนี้บางครั้งเรียกว่า มือกริด นิ้วกลางที่ยาวขึ้นเกี่ยวข้องกับทักษะการสื่อสารที่ดีและความรักในความรู้ ในขณะที่นิ้วนางและนิ้วชี้ที่สั้นอาจบ่งบอกถึงนิสัยที่ระมัดระวังและครุ่นคิดมากกว่า นิ้วหัวแม่มือที่ยาวกว่านิ้วก้อยนั้นบ่งบอกถึงพลังใจที่แข็งแกร่งและความปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จ ในขณะที่นิ้วก้อยที่สั้นกว่านั้นอาจบ่งบอกถึงแนวทางปฏิบัติในการดำเนินชีวิตที่ต้องอาศัยความมุ่งมั่นต่อการลงมือทำงานมากกว่าการเจรจา โดยรวมแล้ว รูปร่างมือนี้เป็นตัวแทนของการผสมผสานระหว่างความอยากรู้อยากเห็นทางปัญญาความระมัดระวังและความมุ่งมั่นรูปทรงมือนี้เหมาะสำหรับอาชีพที่ต้องการการผสมผสานระหว่างการใช้งานจริงและความคิดสร้างสรรค์ เช่น วิศวกรรมการวิจัยทางวิทยาศาสตร์การออกแบบกราฟิกหรือด้านสถาปัตยกรรม แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่จะต้องจำไว้คือ การตีความลายมือเหล่านี้ไม่เป็นสากล และการทำนายลายมือที่แตกต่างกันอาจมีการตีความหรือความเชื่อที่แตกต่างกันได้ นอกจากนี้วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผล และมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนาย ดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง